พามาร้านคาเฟ่เปิดใหม่แถวซอยอารีค่ะ ร้านตกแต่งสไตล์แบบ homey มากๆเลยค่ะ เมนูของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ตะวันตก ผสมผสานรสชาติความเป็นเอเชียค่ะ เพราะว่าเชฟของเราเป็นคนไทยค่ะ ได้ไปเรียนรู้การทำอาหารจากสถาบันเลอกอร์ดองเบลอ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานานเลยค่ะ เมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะ เป็นเมนู signature ของทางร้านที่มาเราต้องสั่งค่ะ นอกจากอาหารที่อร่อยนะคะ ก็ยังมีบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ใครอยากสัมผัสคาเฟ่สไตล์ home cook นะคะ ต้องมาร้านนี้ค่ะ แนะนำเมนูนี้เลยค่ะ linguine นะคะ กับซอส spicy ปู กินคู่กันกับพริกขั่วนะคะ หอมเข้ากันมากเลยค่ะ ปลากะพงย่างสลัดสมุนไพร สมุนไพรที่มีผักชีลาวผักชีใบเลื่อย ลงตัวสุดๆค่ะ ทุกเมนูที่สั่งมานะคะ รสชาติดีมากๆเลยค่ะ ถูกปากคนไทยแน่นอน สลัดผักกาดแก้วกรอบเมนูนี้สดชื่นค่ะ เมนูนี้นะคะ ถูกใจคุณแม่ค่ะ สตูแก้มวัว ตุ๋นมาได้นุ่มมากถูกใจคุณแม่สุดๆเลยค่ะ นอกจากจะมีของคาวแล้วนะคะ ที่ร้านนี้เขายังมีของหวานด้วย เป็นของหวานที่ถูกใจเรามากเลยค่ะ วานิลา crème brûlée นะคะ กับเค้กทีรามิสุค่ะ เค้กนุ่มมากแล้วก็หอมอบอวลอยู่ในปากสุดๆ ส่วน crème brûlée นะคะ ต้องยกให้เลยค่ะ แย่งกินกับแม่จนหมด อาหารอร่อยบรรยากาศดีแนะนำที่นี่เลยค่ะ
อาหารที่นี่ก็อยากจะทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย ๆ นะครับ เป็นอาหารตะวันตกแหละ แบบสไตล์ home cook ทำเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบเราดูรายการมาร์ธาสจ๊วตที่เขาสอนทำอะไรอย่างเงี้ยประมาณแบบเนี้ย แต่ว่าใส่แบบความเป็นไทยเข้าไป